สวัสดีหลงมามองบนชาวโคกและเสียม
วันนี้เรามาพบกันในแบบฉบับของการทำสกู๊ปข่าวนะคะ หัวข้อคือจารกรรมกัมพูชากับทฤษฎีสมคบคิด เริ่มด้วยหลังจากการเสียชีวิตของนายลืมกึมยาเมื่อ เจ็ด มกราคม ที่กรุงเทพใกล้วัดบวรนิเวศวิหาร อย่างไรก็ตามนอกจากรัฐบาลกัมพูชาจะไม่ได้ทำตามข้อเรียกร้อง
โดยการส่งผู้ร้ายสองนายจากพนมเปญมารับโทษที่กรุงเทพนั้น
มนตรีและประธานรัฐสภาสมเด็จฮุนเซนกลับนำคลิปที่ตนได้สนทนากับนักวิชาการของกัมพูชา ซึ่งเรื่องที่น่าตกตะลึงก็คือการที่สมเด็จฮุนเซนได้เปิดโปงว่าดอกเตอร์เซงสารีนี่แหละ คือคนที่ตนได้ส่งเข้าไปเพื่อล้วงความลับของพรรคฝ่ายค้าน ทว่าไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเซงสารีซึ่งเรียกสมเด็จฮุนเซนว่าปุ๊กอันหมายถึงบิดา ได้ให้การสารภาพว่าเขาได้ทำงานดังกล่าวให้แก่สมเด็จฮุนเซนนั่นเป็นความจริงและเงินจำนวนมหาศาลหรือราว หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญดอลลาร์ที่สมเด็จฮุนเซนเคยจ่ายให้เขาในแต่ละเดือนโดยเฉพาะในหนึ่งปีที่ผ่านมานั้น ก็เป็นไปเพื่อการล้วงความลับของฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายประชาธิปไตยนั่นเอง มิตรสำรันหรือ เอฟ ซี เสียมโคก ท่านอาจจะเคยรู้จักดอกเตอร์เซงสารีมาบ้าง เสียมโคกให้เครดิตกับเซงสารีอย่างมากในแง่ที่หนึ่งนอกจากเขาจะศึกษาสำเร็จปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของกรุงเทพหรือประเทศไทยแล้วเนี่ย เซงสารียังเป็นนักวิเคราะห์สายกลางในเชิงรัฐศาสตร์มากกว่าจะเป็นแนวชาตินิยมเหมือนนักวิชาการชาวเขมรคนอื่นๆ
อย่างไรก็ตามหลงมามองบนมองประเด็นนี้ว่า
ทางฝ่ายรัฐอำนาจกัมพูชากำลังเล่นอยู่กับทฤษฎีโกลาหลคือนำเอาเรื่องอันน่าเปิดโปงหรือเรื่องอื้อฉาวโยนเข้ามาในกระแสเรื่องของเสงสารีเป็นจารกรรมพรรคฝ่ายค้านก็ถูกนำมาเปิดโปงโดยตัวสมเด็จฮุนเซนเองก็ได้ผลเนื่องจากแม้ดอกเตอร์เซงสารีจะปฏิเสธว่าเขาจำใจต้องรับงานนี้เนื่องจากเป็นห่วงครอบครัวขณะนั้นสมเด็จฮุนเซนยังเป็นนายกรัฐมนตรีกระทั่งถึงมีคำเรียกที่เขายังเรียกถึงณปัจจุบันนี้ว่าอปุกหรือคุณพ่อคำเรียกขานที่มีต่อสมเด็จฮุนเซนซึ่งประมาทเขาว่าถ้าเขากล้าก้าวออกจากเส้นสีแดงเมื่อไหร่ความวิบัติจะมาถึงตัวเขาเมื่อนั้นอย่างไรก็ตามดูเหมือนเซงสารีจะไม่ได้อยู่ในทฤษฎีสมคบคิดกับสมเด็จฮุนเซนอีกต่อไปแล้วเมื่อเขาเองก็ประกาศว่าจากนี้ไปเขาคือศัตรูกับฝ่ายที่ไม่เป็นประชาธิปไตยเขายินดีที่แม้จะเหลือตัวคนเดียวก่อตั้งพรรคการเมืองที่จะเป็นปฏิปักษ์กับสมเด็จฮุนเซนเป็นที่รู้กันดีตั้งแต่การถือกำเนิดขึ้นมาของพรรคสองคอเชียดในปี สอง ศูนย์หนึ่งสาม สมเด็จฮุนเซนและลูกชายทั้งสามได้มีการว่าจ้างบรรดาสายลับหรือ ผู้ที่ใกล้ชิดของพรรคสงเคราะห์เชียดตั้งแต่นักเรียนมัธยมปลายจนถึงญาติโกโหติกาของผู้นำพรรคระดับแกนนำอาทิน้องชายของนายเกิมสกขาเป็นต้น ล่าสุดในการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาบรรดานักวิชาการมากมายที่ใกล้ชิดฝ่ายประชาธิปไตยก็ต่างกลับเข้ามาเข้าคอกร่วมงานในรัฐบาลของสมเด็จฮุนมาแนต น้อยคนมากที่เชื่อว่าเซงซารีจะทำการเช่นนี้ด้วยศิษย์รุ่นน้องของดอกเตอร์แกมลายที่สถาบันจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้ถูกสังหารในปี สองพันสิบหก แม้เซงซารีจะวิพากษ์การเมืองไม่เข้มข้นเท่ากับดอกเตอร์บัณฑิตแกมลายก็ตาม แต่เขามักจะมีทัศนะที่ตรงไปตรงมามากกว่านัก วิชาการแนวชาตินิยมสุดโต่งของกัมพูชาคนอื่นๆวันนี้ดอกเตอร์เซงซารีซึ่งสมเด็จฮุนเซนกล่าวว่าเขามีคลิปลับจำนวนถึงเกือบสามร้อยคลิปเลยทีเดียวในบทสนทนา
ผ่านแอป เทเลแกรม
เหล่านั้นเซงซารีกล่าวว่าเขาไม่เคยอัดเสียงการสนทนากับอปุกหรือบิดาของเขาเลยและยินดีที่จะให้สมเด็จฮุนเซนเปิดเผยมันออกมาต่อสาธารณชน เซงซารีให้สัมภาษณ์ต่อบรรณาธิการข่าว อาร์ เอฟ เอ เล่าว่าครั้งหนึ่งขณะอยู่ในเมืองไทยเขาถูกไล่ล่าสังหารและเขาหนีจากครั้งนั้นมาได้ นอกจากนี้เขายังเคยได้รับข้อเสนอให้กลับไปกัมพูชาเพื่อรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยในกระทรวงหนึ่งแต่เขาตัดสินใจไม่กลับไปที่นั่นเขายอมรับถึงการกระทำของตน จากนี้เราอาจจะได้เห็นความเป็นไปในอื่นๆของทฤษฎีโกลาหลแห่งกรุงพนมเปญไม่มีใครรู้ถึงทฤษฎีอันต่อโยงเป็นลูกโซ่ของความโกลาหลนี้ว่าจะสิ้นสุดลงที่ใด แต่เชื่อว่ามันจะคู่ขนานไปกับทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกของเหล่าคนเล็กคนน้อยที่ไม่ยอมจำนนอีกต่อไป พบกันใหม่สวัสดีกับปลาหลากสีที่หลงมามองบน